โอ้โห ไปทีมไหนดีครับ ของหนักของแรงทั้งนั้นเลยนะโอ้โห มีรายงานล่าสุดครับ บอกว่าเสือใต้บาเยิร์นพร้อมโละ3แข้งดัง 3 คนนี้นะครับ ตอนนี้เสือใต้เนี่ยกวักมือเรียกหาทีมที่ให้ความสนใจแล้วนะครับ โอ้โห มาตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นข่าวที่มันน่าสนใจอีกข่าวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ อันนี้เป็นรายงานจากบิลครับสื่อจากประเทศเยอรมนีครับรายงานบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้เตรียมเปิดทางขายซาดิโอมาเน่ลีรอยซาเน่รวมไปถึงแซดอาบี้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี่เงี้ยบอกก่อนว่าสถานการณ์ด้านตลาดซื้อขายของบาเยิร์นยังคงได้รับความสนใจและมีรายงานจากสื่อเยอรมันออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงของหลายวันที่ผ่านมาว่าจะมีนักเตะออกแล้วก็จะมีนักเตะเข้ามานะรายงานล่าสุดจากบิลครับบอกว่าบาเยิร์นตอนนี้ครับเตรียมหาทางปล่อย3แนวรุกครับไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่ลีรอยซาเน่รวมไปถึงแซนอาบี้ออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายรอบนี้โดยหวังจะระดมทุนสร้างแนวรุกรูปแบบใหม่นะเรามาเริ่มที่กรณีของคนแรกอย่างซาดิโอมาเน่กันก่อนนะครับก็คือมาเน่เนี่ยมีข่าวตั้งแต่เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทกับลีรอยซาเน่แล้วแหละไปต่อยหน้ากันนะครับแม้ว่าทางมาเน่จะออกมาขอโทษและยอมรับบทลงโทษจากสโมสรแล้วแต่ว่าสื่อจากเยอรมันครับมั่นใจนะว่าบอร์ดบริหารของเสือใต้บาเยิร์นครับจะปักธงขายซาดิโอมาเน่ออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะ ในกรณีคนต่อมาอย่างลีรอยซาเน่ครับอาจจะได้ลงสนามต่อเนื่องก็จริงในยุคของโทมัส ทูเคิลนะครับแต่สื่อก็มองว่าผลงานโดยรวมเนี่ยไม่เข้าตากุนซืออย่างโทมัส ทูเคิลเลยที่เขาต้องการปีกในลักษณะที่ไม่ใช่อย่างลีรอยซาเน่นะครับเขามีความต้องการปีกอีกแบบหนึ่งสุดท้ายในกรณีของแซนอาบี้เองที่ถูกโยงเรื่องข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นอีกคนที่พร้อมโดนโละทิ้งนะแม้ว่านักเตะจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงติดต่อกันในช่วงหลังก็ตามแต่มีความเป็นไปได้ที่ทีมเนี่ยจะขายออกไปหากมีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามาให้กับบาเยิร์นนะครับโอ้โหต้องมาตามครับของหนักของแรงทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นลีรอยซาเน่ซาดิโอมาเน่รวมไปถึงแซดนาบี้นะครับไปทีมไหนดีล่ะครับแบบเนี้ยอาร์เซนอลก็เคยให้ความสนใจนะแซดนาบี้ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับโอ้โห พร้อมโดนโลดสิงนะครับไปต่อยกันก็จะโดนโลดทั้งคู่เลยอะไรแบบนั้นโอ้มันเป็นข่าวที่ต้องตามยาวๆว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม